لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العلي العظيم.
اغفر وارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر وارحمهما كما ربياني صغيرا. الله الله لا إله إلا هو. الله الله لا إله إلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์มวลการสรรเสริญแด่เอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความสันติพึงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลิฮิวะซัลลัมและวงวานอะฮ์ลุลเบตศอลามุลลอฮุอะลัยฮิมอัจมะอีน และขอความสันติพึงมีแด่เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ผู้ทรงเกียรติและท่านผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ในขณะนี้ สำหรับในประเด็นที่จะขอนำเสนอกับท่านผู้ชมในตรงนี้ก็คือในเรื่องของมารยาททางสังคมนะครับ ก่อนอื่นที่จะขอกล่าวถึงก็คือว่ามีความจำเป็นอะไรมีความจำเป็นอย่างไรจึงได้นำเสนอในเรื่องมารยาททางสังคม เพราะสังคมนั้นก็เป็นที่รับรู้กันหรือว่าในสังคมก็มีมารยาทเป็นของตัวเองมีมารยาทประจำสังคมอยู่แล้วและด้วยเหตุผลอะไรจึงได้นำเอาหัวข้อนี้มากล่าวกับท่านผู้ชมนะครับ ในวัตถุประสงค์ของการนำเสนอหัวข้อมารยาททางสังคมนั้นต้องการที่จะกล่าวนำเสนอในแง่ของคำสอนที่เป็นคำสอนของศาสนาอิสลามหรือว่าเป็นคำสอนที่พระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอัลกุรอานกะรีมได้สอนหรือได้กำชับสิ่งนี้แก่เราเอาไว้ถือได้ว่าเป็นคำสอนที่ได้เกิดขึ้นจากผู้ที่เป็นศาสดาและเป็นเจตนารมณ์ของพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง นี่คือวัตถุประสงค์ที่จะนำเสนอแม้ว่าในสังคมนั้นจะมีการกล่าวถึงมารยาททางสังคมไว้อยู่แล้วก็ตามมีทั้งตำรับตำราที่ได้ถูกเขียนถึงประเด็นดังกล่าวนี้มากมายด้วยกันแต่จะไม่ขอกล่าวถึงในประเด็นนั้นจะในส่วนตัวจะขอกล่าวในเรื่องของมารยาททางสังคมที่ศาสนาอิสลามได้สั่งสอนแก่เราเอาไว้ เหตุผลที่2ที่ได้นำเอาประเด็นนี้ขึ้นมาหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมากล่าวกับท่านผู้ชมนั้นต้องการจะนำเสนอว่าในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่อิสลามหรือว่าศาสนาอิสลามได้พร่ำสอนเอาไว้แก่บรรดามวลมนุษยชาตินั้นเป็นคำสอนที่ประเสริฐเลอเลิศเป็นคำสอนที่มีความสูงส่งอยู่ในตัวของมันเองเพียงแต่ว่าความเข้าใจผิดของคนบางกลุ่มความเข้าใจผิดของ บางกลุ่มบางพรรคบางพวกนั้นได้ทำให้สิ่งนี้ ได้นำสิ่งนี้ไปปฏิบัติในทางก่อให้เกิดการเสียหายความเสียหายและในแง่ลบแก่สังคมเป็นจำนวนมากมายทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ในสังคมนั้น มีความเข้าใจผิดในเรื่องของอิสลามมีความเข้าใจผิดในเรื่องของอุดมการณ์ในเรื่องพื้นฐานทางความเชื่อพื้นฐานทางการปฏิบัติและมารยาททางสังคมของอิสลาม โดยทั้งคนหรือโดยคนทั่วๆไปหรือว่าสังคมทั่วๆไปนั้นมีความเข้าใจว่า เมื่อคนคนนั้นเป็นมุสลิมเมื่อคนคนนั้นนับถือศาสนาอิสลามจึงไม่คู่ควรแก่การคบค้าสมาคมเป็นเพื่อนเป็นมิตรเนื่องจากมีคำตามหลังมาว่ามุสลิมคือบุคคลที่นิยมความรุนแรงเป็นพวกนิยมความรุนแรงเป็นพวกป่าเถื่อนเป็นพวกโหดร้ายเป็นพวกที่ชอบเข่นฆ่าเป็นพวกที่อะไรอีกหลายๆอย่างที่ต่อต้านมารยาททางสังคมและเป็นอะไรอีกหลายๆอย่างที่บ่งบอกให้เห็นถึงความไม่น่าคบค้าสมาคมให้คนเหล่านี้มาเป็นเพื่อน ความไม่เหมาะสมที่จะนำคนเหล่านี้เข้ามาสู่ครอบครัวความไม่เหมาะสมที่จะไปมาหาสู่กับคนเหล่านี้ความไม่เหมาะสมที่เราจะมองหน้าความไม่เหมาะสมที่เราจะทักทายความไม่เหมาะสมที่เราจะอยู่ร่วมกับเขาความไม่เหมาะสมที่เราจะทำงานในอาชีพเดียวกันหรือร่วมมือกันในทางสังคมเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในสังคมและก็เป็นความจริงที่มันไม่สามารถบิดเบือนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่เพียงแต่ว่าก็สามารถกล่าวได้ในประโยคสั้นๆว่าแต่เป็นความจริงที่เข้าใจผิดเป็นความจริงที่ไม่ถูกและเป็นความจริงที่ไม่ได้วางอยู่บนพื้นฐานความสอนที่แท้จริงของ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคำสอนของอัลกุรอานคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของอัลอิสลามนะครับในตรงนี้เอง ความเข้าใจผิดนั้นได้เกิดขึ้นในส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นมันก็เป็นภาพจริงที่เราได้เห็นอยู่ในสังคมว่าในความเป็นจริงแล้วอาจจะมีคนทักท้วงในสิ่งที่ผมกล่าวว่าก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นตรงกันข้ามกับสิ่งที่ท่านกล่าวนั่นหมายความว่าเราเห็นว่าประชาชาติมุสลิมนั้นถือปืนไล่ฆ่าคนเราเห็นว่าประชาชาติมุสลิมนั้นก่อวินาศกรรมเราเห็นว่าประชาชาติมุสลิมนั้นเอาระเบิดพันตัวแล้วก็ไปวางระเบิดในที่ต่างๆนานาอีกมากมายที่ได้เกิดขึ้นและเราก็กล่าวว่าเห็นไหมว่านั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นเห็นไหมว่านั่นคือความโหดร้ายและเห็นไหมว่านั่นคือสิ่งที่ไม่สามารถบิดเบือนและก็ไม่สามารถที่จะเบี่ยงเบนหรือปฏิเสธว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่พฤติกรรมของชาวมุสลิมแน่นอนเราก็ยอมรับว่านั่นคือพฤติกรรมของมุสลิมที่เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าต้องมาทำความเข้าใจกันว่า เมื่อมีหนึ่งแล้วมันย่อมมีร้อยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในบางครั้งในวิชาตรรกะวิทยาได้กล่าวว่าบางครั้งการที่เราจะกล่าวถึงมวลรวมทั้งหมดภาพรวมทั้งหมดแล้วโดยภาพรวมทั้งหมดนั้นเป็นภาพที่ดีเป็นภาพที่ชัดเป็นภาพที่ใสแต่มีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นจุดที่บ่งบอกว่ามันเป็นสีดำเราจะบอกว่าภาพทั้งหมดนั้นใช้ไม่ได้ไม่สวยนั้นคงเป็นไปไม่ได้ในความหมายของผมต้องการจะกล่าวว่ามีบางส่วนที่ไม่ดีเราจะไม่สามารถกล่าวได้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีตามไปด้วยเพราะมันไม่ดีเพียงบางส่วนแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทั้งในภาพรวมทั้งหมดมันจะทำไมครับจะไม่ดีตามไปเหมือนกับว่า ในตัวของเรานั้นน่ะมีรูปร่างพรรณสันฐานที่สวยงามหมดแต่มีอยู่นิดเดียวที่ไม่ดีในตัวของเราก็คือเราอาจจะเป็นคนผิวสีคล้ำแล้วเราบอกว่าคนนี้น่าเกลียดมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะเขามีใบหน้าที่คมขำมีจมูกโด่งมีใบความรูปหล่อมีความสวยงามอยู่ในตัวเพียงแต่ว่าผิวเขาคล้ำไปเฉยๆก็ไม่ได้บอกว่าเขานั้นเป็นคนไม่ดีนะครับในทำนองเดียวกันประชาชาติมุสลิมมีจำนวนตั้ง เป็นพันๆล้านคนบนโลกนี้อยู่ในทวีปเอเชียอยู่ในทวีปยุโรปอยู่ในออสเตรเลียอยู่ในทวีปลาตินอเมริกันและก็อื่นๆอีกมากมายที่ได้มีสังคมมุสลิมเกิดขึ้นนะครับในขณะเดียวกันในจำนวน 1,000 กว่าล้านคน 2,000 กว่าล้านคน 5,000 กว่าล้านคนนี้อาจจะมีคนไม่ดีบ้างบางส่วนบางกลุ่มมีแนวความคิดที่ไม่ดีบ้างก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่นี้เราจะไปเหมารวมทั้งหมดว่าความเป็นมุสลิมนั้นไม่ดีทั้งหมดคงเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เราก็ควรจะกล่าวแล้วก็หันมาดูว่าสิ่งที่อิสลามได้สอนนั้นน่ะเขาสอนอะไรเอาไว้เพราะในความเชื่อในโดยส่วนตัวความเชื่อโดยส่วนตัวเมื่อเรากล่าวถึงคำว่าศาสนาเมื่อเรากล่าวถึงคำว่าธรรมเมื่อเรากล่าวถึงคำว่าธรรมะแล้วแน่นอนว่าสิ่งที่จะตามมาจากคำว่าศาสนาและคำว่าธรรมะก็คือเมตตาสงสารเมตตากรุณาเมตตา อาทรเอื้ออาทรสิ่งเหล่านี้จะต้องมีอยู่ในทุกๆคำสอนของศาสนาในความหมายของผมก็คือต้องการจะกล่าวว่า เมื่อเรากล่าวถึงธรรมะเมื่อเรากล่าวถึงศาสนาแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือความเมตตาสงสารศาสนาใดก็ตามที่มีความเมตตาสงสารเราไม่ถือว่านั่นคือศาสนาศาสนาใดก็ตามที่นิยมความรุนแรงที่นิยมความโหดร้ายที่นิยมใช้อำนาจของ อำนาจบาตรใหญ่ในตนเองนั้นไล่เข็นฆ่าคนอื่นนั้นเราถือว่านั่นไม่ใช่คำสอนของศาสนาเพราะศาสนาจะต้องมีความเมตตาเป็นที่ตั้งมีความสงสารเป็นที่ตั้งมีความกรุณาเป็นพื้นฐานในการยอมรับนั่นคือเมตตากรุณาสงสารจะต้องมีอยู่เพราะศาสดาของเราได้ถูกส่งมาก็เพื่ออะไรแผ่เมตตาธรรมให้เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์สร้างความสันติสร้างความเมตตาให้ความกรุณาแก่บรรดาสรรพสัตว์และสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั่นเองสรุปแล้วในสิ่งที่กล่าวมาต้องการจะบอกว่าสาเหตุที่ได้นำเอามารยาททางสังคมนี้มาเสนอกับท่านผู้ชมมากล่าวกับท่านผู้ชมให้ได้รับรู้ในมวลรวมนั้นก็เพื่อต้องการจะบอกว่าคำสอนของอิสลามที่ถูกสอนเอาไว้มันได้ถูกนำไปปฏิบัติในลักษณะที่ไม่ถูกต้องจึงก่อให้เกิดข้อครหาและความเสื่อมเสียในสังคมจำนวนมากมายแต่จะไม่ขอกล่าวว่าใครบ้างที่นำเอาสิ่งที่ไม่ถูกต้องเอาอิสลามไปปฏิบัติยังไม่ถูกต้องก่อให้เกิดข้อครหาในสังคมจนกระทั่งปัจจุบันนี้ สังคมอิสลามได้ถูกตราหน้าว่าเป็นสังคมหัวรุนแรงนิยมความรุนแรงเป็นสังคมป่าเถื่อนเป็นสังคมที่ไร้มนุษยธรรมเป็นสังคมที่อีกหลายๆอย่างที่ได้ถูกกล่าวไว้ได้ถูกขนานนามไว้เคียงคู่กับอิสลามและก็มุสลิมทำให้คนพี่น้องประชาชน ชาวไทยนี้มีความรังเกียจเดียดฉันที่จะคบค้าสมาคมกับคนที่เป็นมุสลิมทั้งๆที่อิสลามไม่ได้มีความโหดร้ายไม่มีความป่าเถื่อนดังที่ได้ถูกกล่าวดังที่ได้ถูกนำเสนอไปแต่อย่างใดมีแต่ความเมตตาและความสงสารความเอื้ออาทรความรักความเป็นห่วงเป็นใยรักสังคมรักตนเองรักครอบครัวและก็รักประเทศชาติเหมือนกับคนทุกคนที่อยู่ในสังคมนะครับ ฉะนั้นในตรงนี้มารยาทที่อิสลามได้ถูกนำเสนอหรือว่าสิ่งที่ผมจะนำเสนอในตรงนี้มารยาททางสังคมนั้นอาจจะแบ่งออกเป็น3หมวดด้วยกันก็คือมารยาทที่ได้ถูกกล่าวว่ามารยาทของการอยู่ร่วมกันในสังคม มาซึ่งในหัวข้อใหญ่ๆก็คือมารยาทที่อยู่ร่วมกันในสังคมนี้มันก็จะมีหัวข้อย่อยลงไปก็คือการอยู่ร่วมกันในสังคมของชาวมุสลิมเนี่ยที่ได้ถูกสอนเนี่ยเขาควรจะปฏิบัติตัวทำตัวอย่างไรศาสดาได้กล่าวว่า1คือการกล่าวให้สลามต่อกันและกันเดี๋ยวจะกล่าวถึงรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับมารยาทในการพูดคุยการสนทนามารยาทในการรับฟังคนอื่นในการกระพูดแล้วก็บรรยายมารยาทของการล้อเล่นกับคนในสังคมเนี่ยมันควรจะมีขอบเขตและการล้อเล่นเนี่ยได้มากน้อยเพียงใดมารยาทของการเข้าร่วมงานสังคมเราควรจะวางตัวไว้ตรงไหนมารยาทเราควรจะอยู่แค่ไหน ตลอดจนมารยาทของการปรึกษาหารือก็จะต้องมีระเบียบแล้วก็มีมารยาทในการที่เราจะขอคำปรึกษาหารือจากครูบาอาจารย์และคนอื่นหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่มารยาทของการกำชับความดีและการห้ามปรามความชั่วก็ต้องมีขั้นตอนมีขอบเขตมีมารยาทในการปฏิบัติเช่นเดียวกันไม่ใช่จู่ๆแล้วเราจะไปทำนะครับ หัวข้อที่2นั่นคือมารยาททั่วๆไปของการอยู่ร่วมกันในสังคมทีนี้ย่อยลงมาก็คือมารยาทของคนที่อยู่ในสังคมที่เรียกว่าสังคมครอบครัวในสังคมครอบครัวเองหรือว่าที่เป็นปัญหาของโลกหรือว่าของสังคมปัจจุบันก็คือเรื่องของครอบครัวอิสลามได้สอนมารยาทของสมาชิก ได้สอนเกี่ยวกับมารยาทของสมาชิกในครอบครัวเอาไว้โดยวางมาตรการไว้ในเรื่องของมารยาทของบุตรที่มีต่อบิดามารดาเราจะต้องแสดงมารยาทอย่างไรต่อบิดามารดาของเราและมีหน้าที่อะไรบ้าง มารยาทของบิดามารดาที่มีต่อบุตรเขาควรจะทำต่อบุตรของเขาปฏิบัติต่อบุตรของเขาอย่างไรมีพฤติกรรมอย่างไรทั้งสองนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและมารยาทของสมาชิกในครอบครัวอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมารยาทของมารยาทระหว่างสามีกับภรรยาเราควรจะมีสิทธิและก็ควรจะมีมารยาทกันอย่างไรระหว่างการอยู่ร่วมกันของคนสองคนคือสามีกับภรรยาเพราะถ้าเกิดว่า มารยาทในสังคมนี้ล้มเหลวหรือว่าสังคมครอบครัวล้มเหลวแน่นอนว่าสังคมใหญ่ก็จะต้องล้มเหลวไปด้วยสังคมใหญ่เมื่อสังคมใหญ่ล้มเหลวสังคมศาสนาประเทศชาติโลกก็จะต้องวิบัติและก็พินาศในที่สุดเพราะอะไรเพราะความล้มเหลวของมารยาทในทางสังคมด้วยเหตุนี้เองอิสลามจึงได้มีการเน้นการสอนเรื่องมารยาทของสมาชิกในครอบครัวเอาไว้ระหว่างบิดากับบุตรระหว่างบิดามารดาและบุตรระหว่างบุตรกับบิดามารดาและระหว่างสามีกับภรรยาซึ่งในตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปกล่าวถึงรายละเอียดตามคำสอนทั้งที่มีอยู่ในอัลกุรอานและอยู่ในอัลหะดีษของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ในหัวข้อที่3ที่จะนำเสนอกับท่านผู้ชมก็คือมารยาทที่มีต่อสมาชิกคนอื่นที่นอกเหนือจากคนในครอบครัวของเรานั่นถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งว่าเราควรจะมีมารยาทอะไรบ้างทีนี้ในหัวข้อย่อยที่ลงมาจากที่รองลงมาจากหัวข้อใหญ่ในตรงนี้ที่ได้จัดทำขึ้นก็คือมารยาทกับเจ้าของบ้าน เมื่อเราคนอยู่ในสังคมเนี่ยเมื่อคนอยู่ในสังคมสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นและหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือการเชื้อเชิญของคนที่เป็นเจ้าของบ้านและของคนที่เป็นแขกฉะนั้นเมื่อมีการเชื้อเชิญเกิดขึ้นในสังคมมารยาทของเจ้าของบ้านควรเป็นอย่างไร 2. มารยาทของแขกที่ได้รับการเชิญหรือว่ามารยาทที่มีต่อแขกที่ได้รับเชิญมาเนี่ยเจ้าของบ้านควรจะปฏิบัติอย่างไร เมื่อแขกไปแล้วก็ควรจะปฏิบัติอย่างไรกับเจ้าของบ้านมารยาทกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่อยู่รายรอบเราทั้งที่เป็นมุสลิมไม่ใช่มุสลิมทั้งที่เป็นคริสเตียนหรือว่าเป็นคนพุทธหรือว่ามารยาทของคนพุทธที่อยู่ร่วมกับมุสลิมอยู่ร่วมกับคริสเตียนนั้น เราควรจะมีมารยาทอย่างไรฉะนั้นอิสลามจึงได้วางมาตรการว่ามารยาทกับเพื่อนบ้านนั้นเราควรจะปฏิบัติอย่างไร มารยาทกับเพื่อนร่วมเดินทางด้วยกันเมื่อเราเดินทางกับคนสองคนนั้นเราควรจะมีมารยาทมีการวางตัวมีการปฏิบัติตัวอย่างไร ขณะเดียวกันมารยาทกับเพื่อนมารยาทกับเพื่อนเพื่อนร่วมทางนั้นอีกอย่างหนึ่งแต่เพื่อนทั้งที่เป็นเพื่อนสนิทและไม่สนิทนั้นเราควรจะมีมารยาทมีความประพฤติการแสดงออกกับพวกเขาอย่างไรทำให้เกิดความพึงพอใจระหว่างเขาและก็เราไม่ใช่เห็นแก่ตัวหรือว่าอื่นๆนะครับมารยาทที่มีต่อเพื่อนแล้วแม้แต่มารยาทที่มีต่อศัตรูอิสลามก็ได้เน้นย้ำเอาไว้ว่าถึงแม้คนคนนั้นจะเป็นศัตรูกับเราแต่เราก็ควรจะมีมารยาท ในทางสังคมที่จะต้องปฏิบัติกับศัตรูนั้นควรจะทำอย่างไรและแสดงมารยาทอย่างไร มารยาทอันหนึ่งที่อิสลามได้เน้นย้ำไว้ตรงนี้ก็คือเป็นมารยาทส่วนตัวส่วนรวมที่ของการอยู่ร่วมกันในสังคมก็คืออะไรครับก็คืออันที่หนึ่งเลยมารยาทที่ของการกล่าวสลาม ในอิสลามนั้นเราจะเน้นย้ำเอาไว้ก็คือว่าเมื่อเราพบปะเราเจอหน้ากันกับคนในสังคมแล้วสิ่งที่เราจะต้องกล่าวก็คือการกล่าวสลามหรือว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์หรือว่ากล่าวอัสสลามุอะลัยกุมเหล่านี้ในความหมายก็คือว่าขอความสันติจากพระผู้เจ้าพึงบังเกิดแก่ท่านนะครับเป็นมารยาททางสังคมมารยาทแรกถึงแม้ว่าคนที่เราเห็นอยู่คนที่เราเจอนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่เรารู้จักแต่เรารู้ว่าเขานั้นเป็นมุสลิมทั้งมุสลิมีนหรือว่ามุสลิมะทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเมื่อเราเจอแล้วสิ่งที่เป็นมารยาทที่ดีทางสังคมก็คือการกล่าวให้สลามสลามุนอะลัยกุมอัสสลามุอะลัยกุมแก่คนที่เรานั้นได้เจอ ท่านอิหม่าม ในศาสนาอิสลามนั้นได้ให้ความสำคัญต่อในเรื่องของการกล่าวสลามเนี่ยเป็นอย่างยิ่งเพราะคนที่เรากล่าวสลามนั้นไม่ว่าจะเป็นคนผู้เด็กจะเป็นผู้ใหญ่สตรีผู้หญิงหรือว่าคนรู้จักหรือว่าไม่รู้จักหรือแม้แต่คนที่เป็นศัตรูเพราะเมื่อเราได้กล่าวสลามกับเขาแล้วความเป็นมิตรภาพก็จะเกิดขึ้นรอยยิ้มก็จะตามมาในตรงนี้ในอิสลามจึงได้ความสำคัญอย่างยิ่งศาสดาได้กล่าวว่าบินกอลามกอบลัสสลามก็คือมันบาดะบิลกอลามกอบลัสสลามฟลาตุจีบูฮูใครก็ตามที่เขาได้พูดก่อนที่ใช้สลามนั้นศาสดาได้กล่าวว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องตอบรับเขาฉะนั้นสิ่งแรกเลยก่อนที่เราจะพูดเราจะต้องสลามก่อนหลังจากที่เราได้กล่าวสลามกล่าวสวัสดีกล่าวขอพรจากพระเจ้าให้กับเขาแล้วเราจึงค่อยพูดและก็ค่อยสนทนาเอาละครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเวลาของเราได้หมดลงอันนี้คือมารยาทแรกของการอยู่ร่วมกันในสังคมว่า เป็นมารยาททางสังคมที่เราจะต้องพึงปฏิบัติก็คือการให้รอยยิ้มการกล่าวสลามเมื่อเจอหน้ากันการกล่าวทักทายเมื่อเราได้เจอหน้ากันถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะไม่ใช่คนที่เรารู้จักถึงแม้ว่าคนคนนั้นเราจะไม่ชอบขี้หน้าเขาไม่ชอบขี้หน้าเราและเราไม่ชอบขี้หน้าเขาก็ตามแต่เมื่อเราเจอกัน เราจะต้องกล่าวสลามต่อกันเพราะสลามจะนำมาซึ่งความสันติและนำมาซึ่งรอยยิ้มที่มีต่อกันเมื่อมีรอยยิ้มเมื่อมีความสันติสังคมเราก็มีความน่าอยู่มีความสง่างามการเข่นฆ่าการนองเลือดมันก็จะหมดไปจากสังคมของเราสุดท้ายนี้ขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานความสำเร็จแก่ท่านผู้ชมทุกคนโดยทั่วหน้ากันบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ชุมชนของมุสลิมเดิมที่อพยพมาจากกรุงศรีอยุธยา
ครับ
หลังจากกรุงศรีอยุธยาเสียให้กับพม่าในครั้งที่สอง
ครับ
กลุ่มนี้ก็จะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณ ธนบุรี
ครับ
นะครับบริเวณมัสยิดต้นสนบริเวณ เสียเป็นแขกบริเวณเจริญพาส
ครับ
กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ถูกกวาดต้อนมาจาก
ปัตตานี
ผลของสงครามไทยกับ
ครับผม
ก
รัฐปัตตานี
รุงรัตนโกสินทร์กับปัตตานีก็มาตั้งอยู่ในบริเวณที่เป็นคลองแสนแสบปัจจุบันนี้หลายภูมิหลังทางด้านเชื้อชาติเช่น
ครับผม ครับผม
บางคนอาจจะไปทางลาว ทางถ้าใกล้ไปทางประเทศลาวเราเนี่ยก็จะเป็นมีเชื้อสายทางลาว
ครับผม
ทางเขมรก็จะมีเชื้อสายทางเขมรถ้าไปทางด้านตะวันตกก็จะมีเชื้อสายพม่า
เชื้อสาย จีน
มีจีนมีอะไรแต่จริงๆแล้วเราคือคนไทย
ครับผม ครับผม
นะครับมุสลิมไทยเนี่ยไม่ใช่ประชากรที่มาอาศัยประเทศไทยอยู่
ครับผม
คือเป็นคนไทยเราจริงๆเลย